ไลฟ์ขึ้นไหม อันนี้ ไม่แน่ใจอะ ไลฟ์ขึ้นป่ะ ทุกคนไลฟ์ขึ้นไหมอะ เดี๋ยวขอไปดูใน YouTube แป๊บ โอเคขึ้นนะทุกคน โอเคมา เดี๋ยววันนี้เราจะมาวาดรูปกันนะทุกคน โอเคเปล่า โอเคเปล่าทุกคน วันนี้ก็จะมาวาดรูปเนาะ ได้ยินเสียงไหมอ่ะ เดี๋ยวเราขอไปเอามือถือแป๊บนะ ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงเปล่า ได้ยินเสียงปะ ได้ยินเสียงปะ ได้ยินเสียงไหมโอ้ย ได้ยินใช่ไหม แป๊บนะ แป๊บนะครับ แป๊บนึงนะครับผม แป๊บนะ ขอเวลาแป๊บนึง นะครับ คือไลฟ์มันไม่ขึ้นอะในมือถืออะ ไลฟ์ขึ้นเหรอ เดี๋ยวขอไปดูไลฟ์ตัวเองในคอมแป๊บนะ ตัวนี้คือมัน ไลฟ์ขึ้นเหรอ โอเค เสียงได้อยู่ได้อยู่ โอเคทุกคนมาวันนี้ก็จะมาไลฟ์กันนะ ก็วันนี้ครั้งแรกเลย ก็ไม่เคยไลฟ์มาก่อนเลย อะไรอย่างนี้ก็เดี๋ยววันนี้จะมาวาดรูปกัน ก็วันนี้จะวาดรูปเกี่ยวกับผลไม้แล้วให้เป็นคนอะไรประมาณนั้น นะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวจะไลฟ์ให้ผลไม้กลายเป็นคนนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผลไม้อะไรนะที่เราอยากให้มันแบบเป็นคนอะไรอย่างนี้ใช่ไหม อันแรกเราอยากให้แบบทับทิมอะ เราอยากว่าทับทิมอะทุกคน ทับทิมเนี่ยมันก็จะเป็นแบบ ผลไม้ชนิดหนึ่งที่เราชอบกินนะ คือเม็ดมันอร่อยมาก คือมันอร่อยมากนะทับทิมเนี่ย ซึ่งมันมีความจิ๋วของมัน แล้วก็สีแดงๆ เดี๋ยวเราขอวาด ลงในนี้ก่อนนะ เอ้ย กดผิด กดผิด ก็ไลฟ์ครั้งแรกอาจจะแบบ มึนๆงงๆหน่อยก็ขออภัยด้วยนะฮะ โอเค สีแรกที่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ สีแรกที่เห็นน่ะ จะเป็นสีแบบแดงๆแบบเนี้ย ความแบบมันๆแดงๆอ่ะ เข้าใจปะ แล้วก็อยากได้ความเป็นสีชมพูแบบ เนี้ย ความทับทิมมันก็ต้องมีแบบชมพูชมพูแดงๆใช่ไหม แล้วก็แบบได้แบบแดงจี๊ดเลยอ่ะ อีกสีหนึ่งสีแบบแดงเข้มๆประมาณเนี้ย ได้เลยนะ สามสีนี้เดี๋ยวเราจะมาทำให้มันเป็นคนให้มันเป็นรูปร่างลักษณะนะ อันนี้คือผลไม้ชนิดแรกที่เราจะมาวาดกันนะ เดี๋ยวเราวาด ทับทิมกันนะ ทับทิมเราก็ คือเราไม่รู้ว่าเราจะวาดยังไงไง เดี๋ยววันนี้เราจะมาวาดกันนะครับ มา ก็เดี๋ยวเราเริ่มเลย เริ่มวาดเลยนะ ก็เดี๋ยวจะเอา เริ่มตั้งแต่ส่วนหัวนะ เราอาจจะวาดไม่ไหวนะ เพราะว่าเราอาจจะวาดไม่สวยพูดผิดเราอาจจะวาดไม่สวยนะ เพราะว่าเรา ใช้นิ้ววาดนะ ในวันนี้ก็คือใช้นิ้ว เพราะไม่มีเงินซื้อปากกาพูดตรงๆ แล้วก็คือวันนี้ก็จะมาไลฟ์ ความจริงอยากไลฟ์นานแล้ว ไลฟ์แบบนี้อยากไลฟ์นานมากแล้ว แต่แบบ แม่ เข้าใจปะ คือกว่าจะได้แบบมีโปรแกรมกว่าจะได้ไลฟ์ก็คือชาติหนึ่ง จริงๆ ความทับทิมเนี่ย ฉันไม่ได้อยากจะวาดให้มันเป็นคนนะ แต่ฉันอยากให้วาดมันเป็นแบบ ตัวมุงมิงน่ารักอะ เข้าใจปะ ก็เลยว่าเดี๋ยวจะวาดทับทิมให้มันแบบเป็นตัวตะมุตะมิน่ารักน่ารักละกัน ก็สำหรับตัวทับทิมของเราเนาะ ก็ จะเป็นสีแบบ ขอเป็นสีแบบ ตรงเนี้ยตานางจะเป็นสีดำๆนะ แต่แบบ นางก็ตาใครเขาไม่ดำละมึง อาจจะว่าไม่สวยนะ ขออภัยด้วยนะครับ เนี่ย ตัวนางทับทิมนะ ก็ ทับทิมเนี่ยมันก็จะมีความเมือกเมือกของนางอยู่ เข้าใจปะ เราก็เลยแบบวาดให้สีมันไม่กลมกลืนกันอะ เข้าใจปะ ไม่ให้มันกลมกลืนกันอะ ให้มันเป็นเมือกเมือกเห็นไหม ให้มันแบบไม่กลมกลืนกันอะไรอย่างนี้ แล้วก็ ตรงนี้เนี่ยจะเป็น เมือกเมือกอะ เข้าใจปะ มีความเป็นเมือกเมือก แล้วก็ตรงหัวเนี่ย เราจะวาดให้มันเป็นแบบ เราจะวาดให้มันเป็นแบบ ความเมือกอะ เข้าใจปะ แต่มันก็น่ารักดีนะน้องน้องทับทิมเรานะฮะ ก็ประมาณนี้ละกัน สำหรับ โอ้ย สำหรับบนหัวนะ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวต่อไป ตัวนะ สำหรับตัวเราพี่ว่าพี่จะวาดเป็นแบบ สีแบบส้มๆอะ ส้มๆ ตุ่นๆ ส้มๆ ก็ได้ คือสีส้มแบบนั้นมันส้มเกินนะ เราก็เลยว่าเดี๋ยวเราจะวาดแบบอีกส้มหนึ่งอะ ให้มันเป็นสีแบบโทนเนื้อๆหน่อย โอเคปะ ให้มันมีความแบบเมือกๆ เพราะว่าทับทิมมันจะมีเมือกใช่ไหม เข้าใจปะ ว้ายว้ายว้ายโดนตา โดนตานอน ขอโทษ ขอโทษ ขอโทษนะนอน คือการใช้มือวาดมันก็จะไม่คุมโทนเหมือนใช้ดินสอวาด เข้าใจปะ โทษนะนอน คือนี่คือวาดในโน้ตบุ๊กด้วยนะคะ อุ้ยแต่ก็น่ารักนะ คิดเหมือนกันป้าว่าน่ารัก ไม่คิดอะ ไม่คนเขาก็จะบอกว่า เฮ้ย ไม่คิดหรอก อะไรอย่างงี้ ก็คิดเหมือนกันว่าเขาอาจจะไม่คิด กูอาจจะคิดอยู่คนเดียว อะไรประมาณนี้ คิดมันจะมีคำหยาบ อาจจะมีคำหยาบด้วยนะคลิปนี้ ก็เป็นคนดีนะฮะ เป็นคนดีที่มีวินัยมากๆนะคะ ไม่ค่อยพูดคำหยาบหรอก แต่แบบ นะ แต่แบบคำมูทงคำมูทานก็ขอโทษด้วยนะจ๊ะ โอเค ได้ ได้ ได้อยู่ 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 ก็จะมีความเป็นแบบสีแบบเมือกเมือกของความเป็นทับทิมอะ เข้าใจปะ มันก็จะเป็นความแบบเมือกเมือกอะ ก็จะเป็นความเมือกเมือกแล้วก็ข้างล่างขอเป็นแบบชมพูแบบชมพูอะชมพูได้ปะ เราจะว่าเป็นชุดไง นี่ ชุดนางนะฮะ ชุดน้องทับทิมเรา น่ารัก น่ารัก น่ารักมากเลย น่ารัก มาก น่ารักมากน้องทับทิมเรา เดี๋ยวขอแบบ อันนี้ต้องหัวนางหน่อย ตัดเส้นอะไรอย่างงี้ มีความอยากตัดเส้นอยู่นะ อุ๊ย น่ารักนะ น่ารัก สำหรับเราแบบ อันนี้ให้นิ้ววาดนะมึง ก็น่ารักอยู่ ก็น่ารักอยู่ ก็มีความแบบตะมุตะมิอยู่นะทุกคน ปะ มีความตะมุตะมิอยู่ปะ เนี่ย ได้ปะ ได้ปะ ก็ขอโทษด้วยนะคะถ้าคลิปนี้มีคำหยาบเนาะ คือเราจะบอกว่าช่วงเนี้ย Moon toon อะไม่ค่อยได้ลงคลิปอะไรเยอะเท่าไหร่ แต่ก็ขออภัยด้วยนะจ๊ะ ที่ไม่ค่อยได้ลงคลิป อะไรอย่างนี้ ขออภัยจริงๆ เพราะว่าช่วงนี้ก็งานยุ่งเยอะมากนะจ๊ะ งานก็คือเยอะมาก คืองานคือไม่ไหวอะ การบ้านก็คือเยอะมากนะ ขอโทษที่พูดคำหยาบด้วยนะ ว้าย เอ๊ะ เมื่อกี้มือโดนอะ <laughs> ก็อาจจะตัดเส้นไม่ค่อยตรงสักเท่าไหร่นะ แต่ก็น่ารักดีนะคะ ทับทิมนะคะ น้องทับทิมตัวแรกเลยนะ ในอันเนี้ย ในแก๊ง นะฮะ เป็น อาจจะคลิปหน้าจะเอาผงซักฟอกอะไรอย่างงี้มาทำ อาจจะใช้แบบอุปกรณ์อะไรอย่างงี้ ก็เดี๋ยวอาจจะได้มาเจอกันอีกทีนะคะ ในรอบหน้า ซึ่งไม่รู้จะได้ไลฟ์เมื่อไหร่เนาะ ช่วงนี้ Moon toon ของงดทำการ์ตูนนะ เพราะว่าเราไม่ค่อยมีเวลา เข้าใจปะ แล้วมันก็จะมีเสียงแทรก เข้าใจปะ แล้วแบบเสียงมันจะไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยยังไม่ค่อยได้ทำคลิป การ์ตูนเท่าไหร่ อาจจะมาวาดรูปให้อยู่อะไรประมาณนี้นี่นะคะ เสร็จแล้วนะสำหรับเจ้าน้องตัวแรกของเรานะคะ ยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จ คือตัวแรกเนี่ย ก็คือทำเป็นแบบ อวตาร เข้าใจปะ ไม่เชิงอวตารด้วย เหมือนแบบ อีโมจิอะ จะอีโมจิปะ จะอีโมจิปะทุกคน อีโมจิอะ โอ อีโมจิอะไรเงี้ย มีแต่น่ารักมากเลยนะ เป็นอีโมจิ เป็นอีโมจิ อีโมจิอะไรเงี้ย โอ้ ได้อยู่นะ ได้อยู่นะทุกคนได้อยู่ได้อยู่ ตรึงเสร็จแล้ว เสร็จสักทีนะทุกคน กว่าจะว่าเสร็จคือใช้เวลาร่วมนานอยู่ นะโอเคนะคะสำหรับรูปแรกก็น่ารักมากๆเลยชอบมากๆเลยนะสำหรับน้องทับทิม เป็นน้องตัวแรกนะทุกคนทับทิม ทับ ทิม ทับทิมของเรา วันนี้ก็คือไลน์มันไม่ขึ้นในมือถือเดี๋ยวขอไปดูในมือถือแป๊บนะว่ามันขึ้นไหมอ่ะโอเคปะ มันขึ้นไหมอ่ะในมือถืออ่ะมันขึ้นไหมอ่ะมันขึ้นไหมอ่ะ ถ้ามันไม่ขึ้นนี่คือแบบ งงมาก นะเดี๋ยวขอดูก่อน มานะเดี๋ยวขอดูก่อน ก็ประมาณนี้ ก็ อ้าวมันไลฟ์มันไม่ขึ้นหรอ ทุกคนไลฟ์มัน ยังไงอะ คนฉันว่าน้องทับทิมสิแล้วแต่ว่าไลฟ์มัน ไม่ขึ้น ทุกคนมันไม่จริงใช่ไหม ไลฟ์ไม่ขึ้นเหรอทุกคนขอ Minitab ก่อนนะแป๊บนึง แป๊บนะเราขอแบบ แป๊บนะเราขอแบบ สวัสดีฮะสวัสดีครับเฮ้ยอันนี้คือการไลฟ์ที่แปลว่าไลฟ์ไลฟ์ที่แปลว่าไลฟ์ไลฟ์ที่แปลว่าจอไม่ขึ้นนี่คือคำจริงๆไลฟ์ที่แปลว่าจอไม่ขึ้นก็คือแบบนี้แหละ ไลฟ์ครั้งแรกอ่ะ ในคอมอ่ะไม่เคยไลฟ์อ่ะ เฮ้ยเขาขอลงไปไลฟ์ในมือถือได้ไหม โอ้ย แล้วมีคนมาดูด้วยนะ อ่ะดีๆช่วยฉันด้วยทุกคน เฮ้ยฉันจะลงไลฟ์ไม่ได้นะ คิดเหมือนฉันไหมฉันจะลงไลฟ์ไม่ได้นะ ไลฟ์ครั้งแรกเหรอใช่ครับไลฟ์ครั้งแรกนะครับทุกคน เดี๋ยวมันเกิดอะไรขึ้นกับหน้าจอแบบนะครั้งแรกนะครับ
คอมเจ้าต้องอุ่นบ่บ้านบ่ต้องอุ่นเลย
ก็เดี๋ยวเรา ดูก่อนนะ
มันสิได้ร้อนบ่ซั่นบ่ร้อน
ทุกคนนี่คือการไลฟ์ครั้งแรก
พุ่นล่ะ
ในช่องนี้และเราก็จะ ต้องแต่ไลฟ์แรกแบบนี้ไม่ได้ <laughs> ทุกคนเราทำอีก Q&A ดีปะเปลี่ยนชื่อไลฟ์ไหมให้เป็น Q&A ไปเลยจุก
เอาซะอีกติ
จุกปะ ตลก
ฮะ
ตลกมากเลย ตอนนี้คืออยากให้แม่ฉันมาดูไลฟ์ฉันมากเลยอะ ไลฟ์ฉันเป็นอะไรไม่รู้ ไลฟ์แล้วหน้าจอไม่ขึ้นอะ
ฟังบ่แด
นี่คือคำว่าจริงนะจ๊ะนี่คือคำว่าจริงจริงที่แปลว่าโป๊ะ เย้ไลฟ์ไม่ได้ เย้ทุกคนช่วยเราด้วย เรากินกล้วยอยู่บนหลังคานะ เราอาจจะ ต้องลงไปแล้วก็ไลฟ์ขึ้นอีกรอบไหม เง่ เง่ทุกคนเง่ ตอนนี้คือเง่มากเลย ดีฮะ สวัสดีครับ
ไม่เคยได้ยินนักร้องชื่อ
ทุกคนเราควรไลฟ์เราควรลงไปไลฟ์แล้วเราควรลงแล้วก็ขึ้นไปไหม
นักร้องเอามาซื้อบ่เคยได้ยิน
การไลฟ์ครั้งนี้ก็คือลำบากนะ คือถามว่าทำไมวันนี้ถึงมาไลฟ์ ก็ไม่มีเหตุผลนะจ๊ะ ไม่มีเหตุผลเลยไม่มีคำว่าเหตุผลใดๆทั้งสิ้น
อันนี้มาเก่ง
อยากไลฟ์ก็คือไลฟ์ แล้วก็ไลฟ์มันก็เป็นแบบที่ที่ทุกคนเห็นนะจ๊ะ เฮ้ยเราไลฟ์เนี่ย ทุกคนงั้นเดี๋ยวเราขอลงไลฟ์ไปก่อนได้ปะ ทุกคนเราขอลงไลฟ์ไปก่อนได้ปะแล้วเดี๋ยวเรากลับขึ้นมาไลฟ์ใหม่นะทุกคนเจอกัน ไลฟ์ใน YouTube เหรอฮะใช่ครับ ทุกคนเดี๋ยวเราเจอกันนะใน ไหนก็ในไหนนั่นแหละก็อย่าเจอ